พบกับรายการกริชชีวิตกลับด้าน กับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย ทางช่อง Facebook ดร.กริชพลเดชวิสัย และช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณบึงสีไฟนะครับ ด้านหลังของผมก็คือพญาชัยละวันนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพิจิตรนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันณตรงนี้นะครับ ในเรื่องที่เป็นข่าวดังมาก กระแสถล่มทลายเลยนะครับ ตามที่ผมจั่วหัวไว้ว่า ป๋าเทพกินยาผิดหรือเปล่า อยู่ๆก็ออกมาด่ามาโจมตีผู้ว่าชัชชาตินะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ป๋าเทพก็คงจะมีเหตุมีผลนะครับ ในการที่ออกมาสวนกระแสโดยที่ไม่กลัวโดนทัวร์ถล่มนะครับ ก่อนอื่นต้องมารู้จักกับป๋าเทพก่อนเทพโพงามนะครับ ชื่อจริงชื่อสุเทพนะครับนามสกุลโพงาม เป็นนักดาราเป็นนักแสดงตลกชื่อดัง ดังมากๆเลยนะครับ ใครต้องรู้จักท่านนะครับ ท่านเกิด 2493 นะครับ เกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แต่ก็ไปโตที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ แล้วก็มาอยู่สะเดาหาดใหญ่ครับ เคยทำงานกับหน่วยฉายหนังกลางแปลงครับ แล้วก็มีโอกาสเป็นนักพากย์การ์ตูนนะครับ หลังจากหนังกลางแปลงถูกยุบก็หันเหเป็นกรรมกรในโรงถ่าน แล้วก็ไปสมัครงานกับวงดนตรีเพลินพรมแดน จึงเริ่มต้นเข้าวงการเมื่อได้เจอกับเด่นดอกประดู่นะครับ มาเล่นตลกหน้าเวที ออกจากวงดนตรีเพลินพรมแดนนะครับ ก็มาร่วมคณะก็คือเด่นเด๋อเทพนะครับ แล้วก็แยกมาตั้งคณะเทพเพชรธงจิ๋มนะครับ แล้วก็มีน้อยโพงามที่เป็นน้องสาวนะครับแฉ่งช่อมาดันหม่ำจกมกร่วมคณะเทพโพงาม แล้วก็เลิกเล่นคาเฟ่ครับ ก็รับงานทีวี รับงานภาพยนตร์ รับงานละครนะครับ ในการตอนนี้นะครับป๋าเทพก็มาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ จริงๆแกทำหลายธุรกิจมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านชำอู่ซ่อมรถเสริมสวยบ้านจัดสรรแต่ก็ขาดทุนทุกอย่างเลยนะครับ จนมาลงทุนผลิตน้ำข้าวกล้องนะครับ ยี่ห้อโพงามครับก็ไม่สำเร็จอีก แล้วตอนนี้ก็มาทำขนมเปี๊ยะนะครับ นั่นคือประวัติของ ป๋าเทพนะครับ ป๋าเทพนี่ก็ออกมาไลฟ์นะครับ หลายครั้งด้วยกันนะครับในการ ตอนที่มีการประท้วงนะครับ ก็มาพูดถึง ม็อบ3 นิ้วนะครับพูดถึงการแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงนะครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์แบบอย่างรุนแรงมากๆเลย ก็มีสองกระแสนะครับกระแสหนึ่งก็ชื่นชมป๋าเทพอีกกระแสหนึ่งก็ไม่ชอบก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่เรื่องของเรื่องนะครับ แก ได้ ขายขนมเปี๊ยะได้ดีมากๆนะครับ ได้ดีจริงๆครับออกมาโจมตีอย่างนี้ตอนที่ ป๋าเทพออกมาวิพากษ์วิจารณ์ม็อบ3 นิ้วนะครับและวิพากษ์วิจารณ์เด็กเยาวชนนะครับก็มีเหตุมีผล พอที่จะรับได้นะครับแต่ปรากฏว่า หลังจากนั้น การออกมาวิพากษ์วิจารณ์ชัชชาติครั้งนี้ ผมว่าสิ่งที่ป๋าเทพทำมาสิ่งที่ป๋าเทพพูด มันทำให้ คนเริ่มไม่เชื่อถือป๋าเทพนะครับเพราะว่าการออกจะมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอะไรต้องมีข้อมูล ที่แท้จริงนะครับป๋าเทพ ไม่ใช่ไปฟังคนนู้นนิดคนนี้หน่อยแล้วมาประติดประต่อไม่ใช่ นะครับ เพราะว่าพูดออกไปแล้วมันมีคนฟังอ่ะและคนมันก็ไม่ได้โง่นะป๋าเทพคนมันไม่ได้ควาย การออกมาวิจารณ์เช่นที่เพิ่งออกมาไลฟ์ มาบอกว่าชัชชาติวันๆไม่ทำอะไรเอาแต่วิ่ง ป๋าเทพ ชัชชาติเขาวิ่งตอนตี 4นะครับ เขาไม่ได้วิ่งทั้งวัน วิ่งตอนตี 4แล้วก็ไม่ได้เสียหายกับการทำงาน นะ ใช่ไหมแล้วบอกให้ไปดูนู่นดูนี่ดูเขาดูอยู่ทุกวันคือป๋าเทพแบบต้องเปิดใจกว้างนะและก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ชัชชาตินะ จริงๆวิพากษ์วิจารณ์ได้ เพราะตอนนี้ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ชัชชาติ เหมือนกันคนที่เป็นบุคคลสาธารณะใครก็พูดถึงได้แต่ก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์เขาต้องหาข้อมูลดีๆพูดนู่นพูดนี่แล้ว มันไม่ใช่ไงคนฟังเขาก็ จะเสื่อมศรัทธานะครับและตัวเองแก่แล้วด้วย แล้วก็ มาพูดแบบนี้มันไม่ถูกไม่ควรนะครับและสิ่งที่ป๋าเทพได้ในระยะเวลาไม่กี่นาทีนะ มันเป็นข้อมูลที่ ผิดหมดเลยอ่ะ ผิดหมดเลยไม่มีถูกสักอย่างหนึ่ง นะครับก็เลยไม่เข้าใจว่าป๋าเทพไปกินยาอะไรมา คือการที่จะออกมาสร้างเรตติ้งการที่ออกมาสร้างคอนเทนต์ เพื่อให้มีชื่อเสียงและคนก็จะไปซื้อขนมเปี๊ยะ มันมีหลายวิธีครับมันไม่ใช่ออกมาอย่างนี้ ป๋าเทพต้องทบทวนตัวเองมากๆนะครับและการที่ จะไปสวนกระแสเนี่ยผมเห็นด้วยเพราะมันเป็นสิทธิ์ของทุกคนนะครับมันไม่ได้มีคนชอบชัชชาติหมดหรอกคนเกลียดชัชชาติก็มีเพราะว่ารวมๆกันเนี่ยคนที่ไม่เลือกชัชชาติก็เยอะนะก็เป็นล้านเหมือนกันนะถ้าเอาพวกคะแนนต่างๆมารวมกันก็หลายแสน นะครับเขาไม่ได้ชอบหมด แต่เราจะวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เขาก็ต้อง ดูผลงานนะครับว่าเขาทำอะไรมาและการเข้ามาเป็นผู้ว่าเดือนกว่าๆทำหาอะไรไม่ได้หรอก ทำไม่ได้จริงๆเราต้องดูว่าปีหนึ่งผ่านไป2 ปีผ่านไป3 ปีผ่านไป4 ปีผ่านไปเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างในกทม ผู้ว่าชัชชาติทำอะไรบ้างผมก็จ้องจะวิพากษ์วิจารณ์ท่านอยู่เหมือนกัน นะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเรื่องที่จะวิพากษ์วิจารณ์ นะครับการที่ท่านไลฟ์สด เป็นยูทูบเบอร์ ข้อที่หนึ่งมันได้เงิน ไปเลี้ยงทีมงาน ทีมงานอาจจะไม่ต้องจ้างก็เอาค่ายูทูบเบอร์เนี่ยไปจ่าย ก็ได้ นะครับอันที่สอง การที่ จะไลฟ์สดทุกวันน่ะมันก็เป็นดาบสองคมนะครับถ้าเกิดวันไหนนะคุณชัชชาติ อยากจะอยู่บ้าน ชิวๆหรืออยากจะไปเดินเล่นศูนย์การค้า พาเมีย ไปช้อปปิ้ง อะไรทำนองนี้ มันก็ไม่ได้อะไรไงไม่ได้ มันต้องทำงานทุกวันไง เพราะไลฟ์สดทุกวันเนี่ย มันก็ดีนะมันดีนะดีสำหรับพวกเราได้ติดตามดูว่าวันนี้ชัชชาติทำอะไรบ้างวะวันนี้ทำอะไรบ้างวะไอ้ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันเกี่ยวกับพัฒนากทมไหม เฮ้ยมันไปกินข้าว กับคนกวาดถนนมันเกี่ยวกับการพัฒนากทมไหมจริงๆไม่เกี่ยวหมดเลยครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือข้อมูล คือวัตถุดิบ ถ้าเราได้สามารถคุยกับคน ที่เป็น ลูกน้องเรา ก็ได้จะมุมมองอีกมุมมองหนึ่งได้มุมมองจากคนกวาดขยะได้มุมมองจากมอเตอร์ไซค์รับจ้างซึ่งไม่ใช่ลูกน้องแต่ถ้าเขาพูดคุย มันก็จะเป็นข้อมูลที่จะไปนำไปเสนอนโยบายนโยบายก็จะเป็นนโยบายที่มาจากข้อมูลคนฐานรากฐานล่างไม่ใช่ข้อมูลมาจากเจ้าของธุรกิจใหญ่โต ข้อมูลมาจากเจ้าของร้านอาหารใหญ่โต เอาเราก็ได้ข้อมูลส่วนเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็นคน สิ่งดีของการลงพื้นที่ มันก็เป็นหน้าที่ของนักการเมืองที่จะต้องลงพื้นที่ นะครับ แต่ครั้งนี้ป๋าเทพผมฟันธงเลยป๋าเทพพลาด มาพลาดกันตอนแก่นะครับ ก็ไม่เป็นไรลองวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ดูแล้วก็ออกมาขอโทษชัชชาติเขา ก็จบไป นะครับ เท่านั้นเอง เราผิดก็ผิดถูกก็ถูก เพราะฉะนั้นการจะหาข้อมูลต่างๆต้องให้เห็นจริงนะครับ อย่างผมนี่คนมาบอกนู่นบอกนี่ผมต้องดูเอาคลิปมาผมต้องฟังกับหู เพราะการบอกนี่มันข้อมูลมันเพี้ยน ฟังกับหูฟังกับคลิปเราถึงนำข้อมูลเหล่านี้มาไล่มาพูดจา กับ คนที่ติดตามในเราใน YouTube เพราะถือว่าคนเหล่านี้เป็นผู้มีพระคุณต่อเราเราต้องนำเสนอ ซึ่งเป็นข้อเท็จจริง เท่านั้นนะครับนี่ก็คืออยากจะบอก ป๋าเทพโพงามผมมีโอกาสเจอท่านครั้งหนึ่งนะครับที่จังหวัดพิจิตรเนี่ย ตอนนั้น ท่านมาเล่นคอนเสิร์ตผมก็เคยอยู่ในวงการ จัดงาน นะครับผมเคยจัดงาน9อำเภอที่พิษณุโลกเชิญศิลปินมาหมดไม่ว่าจะคุณสุนารี คุณ ลำไยสมัยก่อนไม่ใช่ลำไยไหทองคำนะมันเป็นลำไยที่ร้องเพลงคุณลำไยนะครับ หรือพรศักดิ์ส่องแสงครับจนคบกันจนเป็นเพื่อนกันเลย ก็จัดงานแบบนี้บ่อยนะครับในอดีตก็เลยมีโอกาสเจอศิลปินเยอะแยะมากมายและได้พูดคุยกันจริงๆผมก็เคยคุยกับป๋าเทพ ในระยะเวลาสั้นๆไม่ได้นานแต่ป๋าเทพก็เป็นคนมีองค์ความรู้นะครับ ในเรื่องนั้นๆที่ท่าน รู้มาก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับป๋าเทพโพงามก็วันนี้ก็ขอวิพากษ์วิจารณ์พูดถึงพอหอมปากหอมคอ แค่นี้เองนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแฟนคลับป๋าเทพโพงาม ถ้าผมจะพูดจาอะไร ไประคายหูท่าน ก็ขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ติดตาม Facebook ไลฟ์นะครับแล้วก็ในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel กับผมนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าจะ ช่วยกันทำบุญสร้างพ่อปู่แม่ย่าพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ที่พิษณุโลกนะครับก็ inbox มานะครับ ใน Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันในเรื่องนี้สำหรับคนที่ ศรัทธาองค์พญานาคนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ด้วยดีเสมอมานะครับก็ขอให้ พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี